สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สายดาว Bitcoin นะครับ วันนี้เรามาพูดกราฟกันครับมาดูกราฟกันที่จริงก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะ เพราะว่า โพสต์บอกละเอียดไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับ ก็จะถึง สิ้นปีละนะครับ นับจากต้นปีมาเนี่ยนะครับ มันก็คงไม่มีใครนะที่จะไป ซื้อที่โลได้จำนวนมากขนาด นะครับ แบบโลต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากที่จะแบบตั้งฟุกไว้เผื่อๆนะนะครับอ่าก็ลองตีขึ้นมาจากโลแล้วกันนะครับ มาตรงนี้นะครับ ปัจจุบันอ่าปัจจุบันไม่เอา ปัจจุบันก็ร้อยร้อยกว่าเลยโอ้ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกนะ แต่ถ้า มันก็คงจะไม่ไม่ได้มีแบบอุ้ยใครจะมาซื้อแบบ ต่ำสุดตรงนี้ได้ขนาดนั้นนะครับ อาจจะมีเฉลี่ยเฉลี่ยแถวๆประมาณนี้ นะครับ อ่าก็โอเค ขึ้นมาก็น่าจะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตีกลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะครับที่จะมาอัปเดตนะครับใน ตัวนี้เรื่องแรกนะครับ ก็คือนะครับผมได้ปักหมุดเพิ่มนะ นะครับ ซึ่งหมุดเนี่ยผมก็ปักไว้เยอะเลยนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ทั้งคำชี้แจงอะไรต่างๆ มากมายนะครับ อะไรที่มันหลักๆสำคัญเนี่ยก็จะปักไว้ นะครับ ก็ตาม ที่ผมได้ บอกไว้ในคำชี้แจงก็คือสามารถที่จะเชื่อมโพสต์ดูวิเคราะห์ย้อนหลัง สามารถดูความล้มเหลวความสำเร็จในการวิเคราะห์กราฟของเราได้ นะครับเราสามารถดูได้แบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้เลย ทีเนี้ยเนี่ยตัวของ Trading View เนี่ยนะครับมันก็มีการอัปเดต ลูกเล่นนะครับ เพิ่มเติมก็คือสามารถให้คนอื่นเนี่ยดูกราฟวิเคราะห์ของเราเนี่ยได้แบบเรียลไทม์เลย ก็คือผมวิเคราะห์บนหน้าเนี้ย นะครับ ทุกคนสามารถที่จะเห็นเลย เห็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ไม่สามารถวาดอะไรได้นะ ถ้าสมมติว่าผมวาดเพิ่มเติมเข้าไปตอนนี้ ตอนนี้มันก็จะไปขึ้นอยู่ บนลิงก์ตรงนี้นะครับ สามารถดูได้แบบเรียลไทม์ก็คือตรงนี้ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ผมลบก็จะเห็นลบคือ คือมันเรียลไทม์ได้เลย ครับแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ตลอดเวลาว่าตอนนี้ผมตีแนวรับแนวต้านไว้อย่างไรนะครับ เป็นแบบไหน สามารถที่เข้าไป ดูตรงนี้ได้นะครับ เข้าสู่บทวิเคราะห์กันครับ เดี๋ยวมันจะยาว ก่อนหน้านี้ วันไหน ได้ ยี่สิบสี่ตุลาก็คือยี่สิบสี่เดือนที่แล้วคือเป็นวิดีโอนะนะครับ ก็น่าจะประมาณครบประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย อ่ะอีกเลยเดือนแล้วนี่หว่านะครับรอบนี้นานไปหน่อย นะครับ ก็จะมีภาพประกอบอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปพูดอะไรมากมาย เดี๋ยวเข้าประเด็นสำคัญ อ่าอันไหนผมพลาดเนี่ยผมก็มีปักหมุดไว้นะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมา ค่อยๆใส่ลิงก์ไว้นะครับ เอาทำไม นี่แบบไม่กาวอ่าอันนี้คือภาพแบบไม่กาวไม่กาวเนี่ยคือประมาณ สิบเอ็ด เค นะแบบไม่กาวนะเงื่อนไขคือนะครับถ้าหากเนี่ยนะวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ แบบไม่กาวนะอันนี้คือแบบไม่กาวนะแบบที่เรากาวกันก็คือ สองแสน ปลายนะครับ สองแสน ปลายแต่อันนี้แบบไม่กาวคือ สิบเอ็ด เค นะครับ อ่าร้อยร้อยร้อยสิบ เค นี่ คือตรงนี้ ฟิโบเก้าแปดเจ็ดนะครับ อันนี้คือแบบไม่เพ้อฝันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราต้องเฝ้าติดตามอยู่เป็นระยะเสมอเพราะอะไรคือผมวางแล้วเงื่อนไขคือ หากผ่านนะมันจะไปเนี่ยเป็นแสนเนี่ยแบบไม่กาวคิดว่าน่าจะไปแบบไม่เพ้อฝันเลยนะครับคือต้องผ่าน all time high all time high อยู่ตรงไหนครับ เนี่ยที่มันขึ้นไป ล่าสุดเนี่ยประมาณหก หกหมื่นแปดนะตีกลมๆประมาณหกหมื่นแปดคือต้องผ่านตรงนี้เท่านั้น นะครับเงื่อนไขคือต้องต้องผ่านตรงนี้เท่านั้นเพราะถ้าไม่ผ่านหลุดโล <laughs> นะครับหลุดโลนะครับถ้าไม่ผ่านหลุดโล อ่า วันที่สิบสองนะครับ มาต่อนะครับ ทำไมโพสต์ก่อนหน้านี้ที่มองเป้าอ่า หนึ่งร้อยสิบ เค เนี่ยนะครับต้องมีเงื่อนไข all time high เพราะถ้าผ่านไม่ได้มันจะลง มันจะลงอย่างนี้เลย อันนี้อาจจะสโลยังไงอันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่า น่าจะหลุด น่าจะหลุดแต่ในมุมมองลงตอนนี้แต่ยังไม่มองคือตอนนี้มองขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อน นะครับ อ่าผมจะ อ่าทิ้งท้ายอ่าโพสต์ที่แล้วเนี่ยผมทิ้งท้ายว่าอ่าต้องเฝ้าติดตามอยู่เป็นระยะเสมอ นะครับแต่ผมยังไม่มองภาพลงนะ อ่าจนกว่าจะชัดเจนดังนั้นเนี่ยชัดเจนก่อนเดี๋ยวผมค่อยมามองแต่กว้างๆเนี่ยนะครับ กว้างๆเนี่ยตอนนี้ให้มองขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนถ้ามันไม่ผ่าน นะครับถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย ลงมาอันเนี้ยหลุด แต่ขึ้นถึงไหนไม่รู้อะตรงเนี้ยผมไม่ดูแนวฟิโบเลย ตรงเนี้ย ไม่ดูแนวฟิโบเลยฟิโบที่มันอยู่ตรงเนี้ยไม่ดูเพราะถ้ามันจะชนไหนก็ช่างนะเฝ้าระวังตรงไหนก็ช่างไม่ผ่าน all time high หลุด อันเนี้ยนะครับในมุมมองผมผมมองว่าหลุดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับตรงโซนปัจจุบันเนี้ยผมจะใส่คำว่า waiting area อยู่นะครับคือรอก่อนคือซื้อซื้อตรงนี้มันสบายใจเหรอเรื่องนี้มันไม่ทันแล้ว นะครับ ไม่ทันแล้วในโพสต์ไหนวะที่ผมบอกว่าไปทำทำมาหาแดกอย่างอื่น <laughs> นี่ไง หกวันที่แล้วอ่า อ่า ไม่ต้องทำเฮียอะไรแล้วไม่ต้องมองอะไรแล้วนะไปทำมาหาแดกอย่างอื่นนะครับคือถ้าผ่านถ้าถ้าผ่าน all time high ไม่ได้คือหลุด low ก็ low ด้านล่างเนี่ย อ่ะ ตอนนี้มีสองเงื่อนไขเลย คือหลุดถ้าผ่านได้ก็คือขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมไม่มองเลย ไม่สนใจ นะครับ ไม่สนใจแต่ยังไม่มองลงนะนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งยังไม่มองลง นะครับ ยังไม่มองลง เดี๋ยวมันชัดเจนเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามามองว่ามันน่าจะลงในในแบบไหนได้ได้บ้างแบบนี้นะครับ มาซื้อตอนนี้ไม่ทันแล้วมันครึ่งทางแล้วไง อ่า นะครับ อ่าจากโลขึ้นมาตอนเนี้ย อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาตรงนี้ก็ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะมันมันมันครึ่งครึ่งอ่ะซื้อตรงเนี้ยเอ้ย ไหวเหรอถ้าถ้ามันลงมาขายคัดได้อย่างสบายใจเลยเพราะว่ามาซื้อตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกับซื้อตรงนี้นะซื้อตรงนี้คัดแล้วมันมันโอเคอ่ะกูรู้ว่าแม่งลงแน่ๆแต่ว่ามาตรงนี้แล้วมันไม่รู้ว่ามันจะยังไงบ้างต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่าถ้าจะมาเข้าเลยตอนนี้ ในในมุมมองของผมเนี่ยถ้าเป็นผมผมผมก็ไม่เข้า นะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะนะครับ แต่ถ้าแบบแต่ละคนอาจจะเอ้ยฉันไม่ได้ซีเรียสอะไรฉันแบบเออ ฉันก็ลุ้นเป็นแสนน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะลุ้นเป็นแสนซื้อสามหมื่นกว่าๆก็โอเคฉันรับได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือโอเคถ้าเรามองฝั่งเนี้ยเรารับได้แต่อีกฝั่งหนึ่งถ้ามันขาดทุนน่ะก็ก็ต้องรับได้เหมือนกัน นะครับก็ต้องรับได้เหมือนกัน นะครับถ้าผมจะมาซื้อตรงนี้ระยะคัดอ่ะมันค่อนข้างไกลมันไกลมากๆอย่างน้อยก็ต้องมีตรงเนี้ย มันไกลดังนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเนาะคือมันมันมัน มันแล้วแต่คนว่าจะไปวางแผนกันอย่างไรนะเพราะว่าการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมว่ามัน <laughs> มาโชว์แบบเออผลงานการวิเคราะห์อะไรอย่างนี้เฉยนะครับไม่ได้มาให้เทรดตามหรือว่ามาบอกใครให้เทรดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยจะซื้อจะขายมันก็แล้วแต่บุคคลนะครับ อ่าถ้าเป็นผมตรงเนี้ยค่อนข้างเสี่ยงนะผมเลย อ่าใช้คำว่า waiting area นะครับ ก็ประมาณนี้มีอะไรนี้ก็ไปอ่านได้ หมดละ เออไม่รู้มันจะมาทำคลิปทำไมวะ เออที่จริงมันก็โพสต์มันก็จบไปละ มาทำคลิปก็พูดของเดิมนะโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้หวังว่า หวังว่าอันนี้ในส่วนตัวนะ ลงเถอะ <laughs> ผมอยากให้หลุดอ่ะ ผมอยากให้หลุดอ่ะ ผมอยากให้มันหลุดลงมาอย่างเงี้ย หลุดลงมาอย่างเงี้ยนะท่าเนี้ยมันเป็นท่าแบบคลาสสิกเลย คลาสสิกเลยอย่างเงี้ย อาจจะขึ้นประมาณสักสี่หมื่นแล้วก็ลงอย่างนี้ก็ได้ ขอขอแบบเนี้ยไม่อยากให้มันขึ้น <laughs> นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีในการทำกำไรนะครับ